สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com รายการดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศีและบูชามหายันเสริมดวงเพื่อความเป็นสิริมงคล คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนมิถุนายน 2564 ดวงชะตาของท่านในเดือนนี้นะครับ ก็จะมีอิทธิพลดวงดาวซึ่งโยกย้ายราศีต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีปรากฏการณ์ที่สำคัญทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นด้วยนะจากหลักสถิติ นะดวงดาวที่จะย้ายราศีในเดือนนี้ก็จะมีดาวอังคารนะครับดาวพระอาทิตย์ดาวพระศุกร์ ดาวอังคารนี้จะย้ายในวันที่ 2 มิถุนายน 64 ย้ายช่วงเวลา 6:58 น.นะครับตำแหน่งก็เป็นนิจในดวงชะตา ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับตำแหน่งก็เป็นราชาโชค ในวันที่ 15 มิถุนายน 64 เวลา 10:25 น.ดาวพระศุกร์เดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ในวันที่ 25 มิถุนายน 2564 เวลา 01:20 น.นะครับตำแหน่งก็เป็นราชาโชคนะก็จะมีพระจันทร์ดับแล้วก็พระจันทร์เพ็ญ นะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาปรากฏการณ์ ในเดือนนี้นะครับชะตาชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็คืออิทธิพลของดาวพระราหูแล้วก็เกิดคลาดนะครับในดวงชะตา อิทธิพลของดวงดาวบนท้องฟ้าการโคจรของดาวพระเคราะห์ปรากฏการณ์ในเดือนมิถุนายน 31 พฤษภาคม 64 ดาวพระราหูดับ และเกิดคลาดในวันที่ 8 มิถุนายน 2564 จะเกิดสุริยคราสและจันทรคราส เนื่องด้วยอิทธิพลของดาวพระเคราะห์ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระราหู พระจันทร์ เมื่อโคจรมาต้องกันผลที่จะเกิดขึ้นนั้นไม่ดี ร่วมราศีกัน จะทำให้เกิดความคิดเห็นผิดเป็นชอบ มัวเมาด้วยอคติมาปิดบัง มีภัยต่างๆ ดาวพระราหูก็คือทำให้เกิดสุริยคราสและจันทรคราส วันอามาวสี ราหูโคจรเข้าไปถึงราศีใดราศีที่สถิตอยู่นั้น หรือราหู ที่อยู่ตรงกันข้าม จะเป็นจุดที่ทำให้เกิดคลาดขึ้น ทำให้ผลร้ายรุนแรงมาก ความวิบัติเกิดขึ้นกับดวงชะตาทันที ให้ระวังวิบัติภัยที่จะเกิดขึ้น คือไม่ควรที่จะออกไปไหน นะครับ ไม่ควรที่จะไปต้องแสงคราบ ให้ควรสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม นะครับ อยู่ที่บ้าน นะ ไม่ควรออกไปไหน แต่ถ้าจำเป็นต้องออกไปนะครับ คุณก็ให้ติดเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดกับร้ายกายดีนะครับ หรือเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑบรมเทวโพธิสัตว์ ก็กลับร้ายกายดีนะครับ หรือคุณจะต้องใส่เครื่องประดับ นะให้มีแสงแวววาว ให้มีพลังงาน นะ อย่าใส่พลาสติกนะ ให้คุณใส่หยก ใส่แหวน ใส่ทองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดได้นะ ปรากฏการณ์นี้จะเป็นช่วงเวลานะ ในวันที่ 8 มิถุนายน 2564 นะครับ จะเกิดคาดขึ้นนะ ที่ราศี พฤษภนะครับ ในดวงชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าให้คุณต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับในดวงชะตา แต่ว่ามันอาจจะไม่เห็นนะ มันไม่เห็นหรอกนะครับ ถ้ามันเกิดอยู่ที่ประเทศอิหร่าน นะครับและประเทศที่ต้องระมัดระวังนิดนึงก็คือประเทศเยอรมัน แล้วก็ออสเตรเลียตุรกี นะครับ เพราะมันเล็งนะในดวงชะตา นะแต่ก็ต้องระมัดระวังทำอะไรโดยความไม่ประมาทนะครับ ละเอียดรอบคอบ ในการเกิดคาดเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่า จะดีหรือไม่ดีอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันเป็นจากสถิติ มันคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ทุกครั้งถ้าว่าเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี่ยนะ มันก็จะมีเกณฑ์การบันทึกไว้นะครับ ในพศนั้น นะครับ อย่างเช่นนะ ถ้าเห็นว่าเกิดในประเทศใดก็แล้วแต่นะครับ มักจะมีปรากฏการณ์นะ อย่างเช่นในอดีตเนี่ยนะก็มี พระมหากษัตริย์สวรรคตนะครับ ในประเทศในแผ่นดินนั้นนะ ถ้าในประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะเกิดในเรื่องของพายุนะครับ ภัยพิบัติทางธรรมชาติ โรคระบาดต่างๆนะครับ ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับ ในดวงชะตา ก็ให้ระมัดระวังวิบัติภัยนะครับ ค่าที่จะเกิดขึ้นนี้นะ จะเกิดช่วงเวลาโดยประมาณ 10 โมง นะครับ 10 โมงโดยประมาณ ก็ให้ระมัดระวังตัวไว้นิดนึงนะครับ ส่วนในวันที่ 31 พฤษภาคมนะครับ นะ เพราะฉะนั้นตลอดในวันนั้นเนี่ยนะครับ ก็ต้องระมัดระวังอิทธิพลดาวพระราหูดับ นะครับ เนื่องด้วยองศาของ อาทิตย์และราหูเนี่ยนะ ทับกันสนิทนะ ถือว่าดาวราหูในระดับสนิทเลย นะครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ดาวดับถือว่าไม่ให้คุณต่อเจ้าชะตา นะครับ คุณก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง โดยเฉพาะคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ในช่วงนี้ ต้องระมัดระวังให้มาก พยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา อย่าไปในที่มืด นะครับ ควรไปในที่ที่มีแสงสว่าง และห้ามใส่ ชุดดำห้ามใส่สีมืดๆคุณจะต้องใส่สีที่สว่างๆเข้าไว้ ถึงจะดีในดวงชะตาและเวลาคุณนอนตอนคืนเนี่ยให้เปิดไฟไว้นิดนึงสลัวสลัวนะถ้ามืดไปเนี่ยแหม นั่นมันดับอยู่แล้วนะจะยิ่งดับเข้าไปใหญ่ นะครับก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดนะดาวอังคารโคจรย้ายราศีนะครับในวันที่2มิถุนายน 2564 เวลา 6:58 น.ตำแหน่งเป็นนิจดังคำพยากรณ์ที่ว่านิจอังคารทรัพย์ไม่ดีมีแผลตัวศัตรูพัวพันใกล้ไร้ทรัพย์จริงพันธุราภปัตตนิผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาหรือคนในครอบครัวมีการเจรจาตกลงเกี่ยวกับสัญญาหรือธุรกรรมบางอย่างหรือเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยหรือญาติพี่น้องอาจจะแนะนำให้รู้จักคนรักคู่ครองให้กับเจ้าชะตาทำความรู้จักหรือโชคลาภที่มีเข้ามาของเจ้าชะตามักส่งต่อไปยังคนรักคู่ครองหรือคู่มิตรสัญญาหุ้นส่วนเสียเป็นส่วนใหญ่ชะตาชีวิตของคุณเนี่ยมักจะมีคู่ครองซึ่งไม่เปิดเผยลับๆในช่วงระยะเวลานี้นะครับไม่ค่อยที่จะมีความสุขในครอบครัวนะมีความยุ่งยากใจในเรื่องต่างๆอาจจะเป็นในเรื่องของการงานรวมถึงในเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันอิทธิพลของดาวอังคารโคจรมาเล็งลัคนาราศีอังคารเล็งลัคให้ระวัดระวังนิดนึงนะครับอาจจะมีปากเสียงมีเรื่องทะเลาะกับคนรักคู่ครองบ่อยในช่วงระยะเวลานี้คนที่เริ่มต้นก่อนก็คือชาวราศีมังกรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็สงบปากสงบคำไว้นิดนึงนะอย่าทะเลาะกันในเรื่องของความรักนะครับอังคารเล็งกับดาวเสาร์ซึ่งทับชาวราศีมังกรอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับมันเข้าเกณฑ์ตามทางโหราศาสตร์ที่บอกไว้ว่าเสาถึงภูมิมังละวังเหตุเกิดเพลิงอาเพศไหม้ชิบหายทั้งหมู่โจรก่อกำเริบทำวุ่นวายเพราะฉะนั้นให้คุณระมัดระวัง 1. ตัวเช็คสายไฟภายในบ้านให้ดี 2. ล็อกประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยกลางค่ำกลางคืนก็อย่าไปไหน 3. ขับรถขับลาบนท้องถนนต้องระมัดระวังนะครับอย่าขับรถเร็วเพราะชีวิตของคุณในช่วงนี้มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายในดวงชะตาและมีเกณฑ์การที่ต้องผ่าตัดด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะชาวลัคนาราศีมังกรเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คุณควรทำประกันเข้าไว้ก่อนเป็นการดีนะครับทำครบวงจรไปเลยนะไม่ว่าจะเป็นประกันในเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ถือว่าระมัดระวังไว้ก่อนเป็นการดีนะดาวต่อมาที่จะโคจรย้ายราศีก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวอาทิตย์นี้ย้ายในวันที่15มิถุนายน64เวลา 10:25 น.ตำแหน่งก็เป็นราชาโชคดังคำพยากรณ์ที่ว่าอาทิตย์สถิตจักราราชาโชคทายเป็นโจกหรือว่าเท้าพญาได้มรณะอริปัญหาอุปสรรคหรือผู้ที่ไม่ค่อยหวังดีไม่ค่อยมีความจริงใจ ส่วนใหญ่จะมาจากต่างถิ่นต่างแดน คนที่อยู่ไกลมักจะไม่ค่อยชอบเจ้าชะตานัก ชีวิตเหมือนตกอยู่ในสภาวะที่บีบคั้นกับคนรอบข้าง แต่ก็พยายามอดกลั้นบากบั่นยืนสู้ตลอดไป จะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษ เหมาะกับการงานในหน้าที่ที่ต้องใช้อำนาจ การงานมีความยุ่งยากสับสน ในช่วงนี้ชีวิตเจ้าชะตามักจะเป็นคนที่ถือดีหยิ่งในตัวเอง และสิ่งที่สำคัญให้ระมัดระวังการตัดสินใจใด ๆ ที่ผิดพลาด ดาวต่อมาที่ย้ายราศีนะครับ ก็คือดาวพระศุกร์จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วในวันที่ 25 มิถุนายน 2564 เวลา 01:20 น.ตำแหน่งก็เป็นราชาโชค ดังคำพยากรณ์ที่ว่าราชาโชคตกพระศุกร์คลายทุกข์ไป ทั้งชอบใจเท้าพญาเมตตาตัว ปุตตกรรมปัตตนิเป็นพินทุบาทเจ้าชะตาจะมีคนรักคู่ครองที่อายุอ่อนกว่า หรือเจ้าชะตาจะมีโอกาสมีแฟนใหม่ หรืองานสิ่งที่เจ้าชะตาทำส่งเสริมให้มีโอกาสได้พบกับคนรักคู่ครอง หรือคนที่ถูกอกถูกใจทำให้ชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยมีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่ม เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยระมัดระวังการถูกข่มขืนนะระวังอารมณ์ของตัวเองอย่าปล่อยไปตามอำเภอใจ เพราะชะตาชีวิตของเจ้าชะตาในช่วงนี้มักจะสนใจในเรื่องของกามอารมณ์มากเป็นพิเศษ แล้วมีความแตกฉานในด้านนี้ด้วยเช่นกัน ในเรื่องของคู่ครองนะครับคู่ครองมักจะมีอิทธิพลเหนือกว่าเจ้าชะตา การดำเนินอาชีพการงานต่างๆ เป็นไปได้ด้วยดี การปฏิบัติงานก็ได้ผลดีทั้งในด้านของสังคม งานด้านสาธารณประโยชน์ รวมถึงในเรื่องของแวดวงสังการเมืองต่างๆ ก็คือดาวกัมมะเนี่ยตำแหน่งก็เป็นราชาโชคมันก็ดีอยู่แล้วนะครับชาวราศีมังกรคุณมีดาวเสาร์ทับเนี่ยก็เป็นพินทุบาทแล้วก็เป็นเกษตรนะครับดังการพยากรณ์ที่ว่าเสาเกษตรเดชดีสีกล้าหาญทั้งวงวานญาติมิตรคิดอาศัย บริบูรณ์ด้วยโภคาทาสาไทยยศศักดิ์ได้ตามบุญหนุนชะตานะครับดาวพฤหัสบดีก็ไปอยู่ที่ภพกดุมภะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เดินหน้าอยู่แล้วนะครับในดวงชะตาของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราเนี่ยถ้าคุณทำดีมาตลอดชีวิต และมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจดาวเสาร์กับดาวศุกร์เล็งกันนะเป็นคู่ศัตรูใหญ่ยังไงมันก็ส่งผลในทิศทางที่ไม่ดีอยู่แล้ว ในเรื่องหนึ่งการเงินมีเรื่องเสียเงิน 2ความรักไม่ค่อยดีอารมณ์และความรู้สึกก็จะผ่านไปด้วยนะครับในดวงชะตาคุณ คนเราทำดีมาตลอดนะบางทีปลาเน่าตัวเดียว มันทำให้เน่าเสียไปหมด มันจะเป็นเนื้อร้ายหรือเป็นเนื้องอกเป็นมะเร็งอะไรก็แล้วแต่มันก็ส่งผลให้คุณเนี่ยมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจขมขื่นไงกลืนไม่เข้าคายไม่ออกในดวงชะตาของคุณนะครับเพราะฉะนั้นทางแก้ทางที่ดีที่สุดก็คือเฉือนเนื้อร้ายออกไปนะครับไม่งั้นคุณจะไปไม่รอดตายแน่ๆนะครับในด้านของการเงินเนี่ยชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับดาวการเงินก็ไปอยู่ในภพปุตตะนะหมายถึงการเงินคุณเนี่ยจะหมดเปลืองไปกับค่าใช้จ่ายและบุตรและบริวารนะครับหรือในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคการพนันขันต่อต่างๆนะในระดับหนึ่งในดวงชะตาของคุณ และดาว พระศุกร์ปุตตะก็ไปอยู่ในภพปัตตนิในช่วงนี้นะครับถ้าคุณมีบุตรมีลูกเนี่ยบุตรหลานหรือลูกของคุณมักจะอยู่ติดกับคนรักคู่ครองคุณมากสักเป็นส่วนใหญ่ในดวงชะตาในด้านของเพื่อนฝูงและสังคมนะครับดาวเจ้าเรือนภพสัจช้าก็อยู่ในภพการเงินหมายถึงสังคมคนรอบข้างให้การสนับสนุนด้านการเงินดีหรือรายได้ของเจ้าชะตาจะได้มาจากสังคมคนทั่วไปอ่านมาจากการค้าขายหรือการทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งเพื่อนใหม่จะชี้ช่องทางในการทำมาหากินทรัพย์สินเงินทองมักจะมาจากความสัมพันธ์กับเพื่อนใหม่ทั้งในด้านการให้การช่วยเหลือให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นหรืออาจจะสูญเสียไปเพราะเพื่อนใหม่โดยเฉพาะเพราะถ้าดาวเพื่อนหรือสัจจะเป็นกาลีสัญจร1ปีนั้นให้ระมัดระวังเรื่องสูญเสียทรัพย์สินเงินทองด้วยของดวงเฉพาะบุคคลนะครับแต่ถ้าดาวสัจจะเป็นสีในดวงชะตาดีประสบผลความสำเร็จอันนี้ก็ต้องมาดูดวงชะตาของแต่ละคนนะครับว่าดาวดวงดาวของคุณจะเป็นอย่างไรถ้าดาวเพื่อนคุณไม่ดีเนี่ยคุณก็จะพบกับความวิบัติชิบหายนะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยในเรื่องของเพื่อนเนี่ยถ้าได้เพื่อนที่ดีเนี่ยนะครับแต่ถ้ามันมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาเมื่อไหร่เมื่อนั้นโอ้โหเสียเพื่อนทันทีหรือเจ้าชะตามีโอกาสได้รับเงินแบบลับๆได้รับเงินใต้โต๊ะนะครับอย่างที่บอกไม่ว่าเงินคุณจะได้มาในรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะครับมันก็ถือว่าได้เงินละกันของชาวลัคนาราศีมังกรคุณมีโอกาสได้รับของดีวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังซึ่งเป็นของแท้ในดวงชะตาดาวเกตส่งผลนะครับตีโกนถึงดาวเสาร์ในดวงชะตาชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยมันดีเด่นในเรื่องของการงานนะครับตำแหน่งหน้าที่การงานและในเรื่องของโชคลาภในช่วงระยะเวลานี้คุณจะได้เรื่อยๆของชาวราศีมังกรในเรื่องของเอกสารสัญญาคดีความต่างๆก็ต้องไม่ประมาทด้วยนะครับเพราะคุณมีดาวพุธร่วมราหูอยู่ภพปุตตะคุณอาจจะมีความขัดแย้งอะไรเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารหรือในเรื่องของการเสี่ยงโชคการพนันขันต่อต่างๆก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยชาวลัคนาราศีมังกรนะครับต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญกันเลยนะครับในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะดับก่อนในวันที่10มิถุนายน2564ดับเวลา 17:30 น.พระจันทร์ดับอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ในภพปุตตะวันนั้นไม่ดีในเรื่องของบุตรบริวารสิ่งใหม่ๆรวมถึงในเรื่องของการเสี่ยงโชคการพนันขันต่อต่างๆนะครับมักจะถูกหลอกถูกโกงไม่ค่อยได้คุณไม่ค่อยดีในช่วงนี้นะต่อมาก็คือพระจันทร์เพ็ญพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่25มิถุนายน2564เพ็ญเวลา 01:12 น.นะเพ็ญอยู่ที่ราศีธนูเพราะฉะนั้นอยู่ในภพวินาศความเสียหายต่างๆปัญหาต่างๆนี้จะได้พบทางออกทางแก้ไขที่ดีในดวงชะตาหรือคุณอาจจะได้รู้ในสิ่งที่ไม่รู้นะครับก็เป็นผลดีถือว่าให้คุณต่อเจ้าชะตาได้รู้ธาตุแท้ของคนทั้งในด้านดีและไม่ดี